สวัสดีครับมื้อนี้ทีมงานสองซาวอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ครับ มุกดาหารสวรรณเขตจังหวัดมุกดาหารครับผม มื้อนี้มาทำงาน Kick Off Street Food Good Health ล่างตลาดไล่covid-19 นะครับ มอบนโยบายโดยนายแพทย์ทวีศิลป์นะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของการ เตรียมงานนะครับของบุคลากรของเจ้าหน้าที่ นะครับ สาธารณสุขศูนย์สุขภาพ เขตที่10นะครับ ระบบมื้อนี้นะครับเป็นตู้อเนกประสงค์ PS 12 ข้างละ2ใบนะครับเพื่อใส่ในกิจกรรม Kick Off พิธีเปิดนะครับ control อยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆตรงที่เขาอยู่นี่เป็นบริเวณเชิงสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ จังหวัดมุกดาหารที่เห็นด้านหน้านั้นเป็น ตลาด ลานคนเดิน นะครับสิ่งตอนเย็นจะมีการขายของ นะครับ เป็นปกติประจำทุกวันนะครับ